เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน และสวัสดีทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวณัฐชยา นาควิสุทธิ์ นิสิตปริญญาเอก สาขาบริหารทางการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอแนวคิดผู้นำในอุดมคติค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้ทุกท่านมองไปที่คำว่า leader หรือผู้นำเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ ดิฉันเชื่อว่าทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้นั้น จะต้องมีความเป็นผู้นำไม่มากก็น้อยแตกต่างกันไป ตามแต่ละความสามารถของแต่ละบุคคลนะคะ ค่ะ แต่คำต่อไปที่ดิฉันอยากให้ทุกคนได้นึกภาพตามนะคะ ก็คือคำว่าอุดมคตินั่นเองค่ะ อุดมคตินะคะ ก็คือเป้าหมายหรือแนวทางการดำเนินชีวิต ที่เราคาดหวังว่าเราจะดำเนินชีวิตอยู่บนเส้นทางนั้นอย่างไร มันก็ต้องเริ่มจากความใฝ่ฝันของแต่ละท่านก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นอุดมคติของแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปตามเป้าหมายของท่านนะคะ และผู้นำในอุดมคติของแต่ละคน ก็จะเป็นผู้ที่เราคิดว่าเป็นผู้ที่ดีที่สุด และสามารถเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของเราได้ และเราได้ใกล้ชิดหรือสัมผัสกับบุคคลท่านนั้น ผ่านประสบการณ์ การเรียนรู้ หรือการได้อยู่ใกล้ชิดกัน ได้ประสานได้ทำงานร่วมกันค่ะ และดิฉันเองก็เช่นเดียวกันนะคะ ดิฉันก็มีผู้นำในอุดมคติของดิฉัน และบุคคลท่านนั้นก็คือคุณพ่อของดิฉันนั่นเองค่ะ แม้ว่าคุณพ่อของดิฉันไม่ได้เป็นนักวิชาการทางการศึกษาที่มีชื่อเสียง ไม่ได้เป็นผู้บริหารที่มีบทความตีพิมพ์ทางวารสาร และไม่ได้เป็นผู้นำด้านทฤษฎีทางภาวะผู้นำใดๆค่ะ แต่คุณพ่อของดิฉันได้ถ่ายทอดการเป็นผู้นำผ่านการเรียนรู้ผ่านทางจิตวิญญาณของท่าน ตลอดเวลาที่ดิฉันยังเด็กจนถึงเติบโตในปัจจุบันนี้นะคะ คุณพ่อของดิฉันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งแต่อายุ 28 ปี จนถึงเกษียณอายุราชการค่ะ คุณพ่อของดิฉันตั้งปณิธานว่าท่านจะบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก โดยที่ไม่คิดว่าจะย้ายไปที่ไหนค่ะ คุณพ่อของดิฉันเป็นผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนเป็นจำนวนแค่ 40 คนนะคะ ก็คือตอนที่เข้าไปบริหารโรงเรียนนั้นก็จะยุบอยู่แล้วนะคะ คุณพ่อก็ใช้กลยุทธ์ในการบริหารโรงเรียน โดยที่ใช้วิธีการบริหารโดยวิธีต่างๆนะคะจนนักเรียนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนถึงท่านเกษียณอายุราชการนักเรียนในโรงเรียนของท่าน เพิ่มมากขึ้นจนถึง200 คนนะคะท่านไม่ได้มุ่งเน้นให้คุณครู ส่งเอกสารทางวิชาการหรือส่งนักเรียนเข้าแข่งขันเพียงแต่อย่างใด โดยที่ท่านมุ่งเน้นให้คุณครู สนใจเด็กหลังห้องที่ยังอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้โดยการที่นำเด็กเหล่านั้นมาเรียนหลังเวลาเลิกเรียนหรือช่วงพักกลางวันแต่คุณครูทุกท่านก็มีความตั้งใจ ที่จะสอนเด็กกลุ่มนั้นค่ะ ค่ะ ตลอดเวลานะคะที่ดิฉันเห็นการทำงานของคุณพ่อนะคะ ดิฉันก็จึงนำคุณพ่อเป็นแบบอย่าง เป็นผู้นำในอุดมคติของดิฉันนั่นเองค่ะ ค่ะ สิ่งที่อยากจะบอกทุกท่านนะคะคนเรานะคะจะมีวันอยู่เพียงแค่3วันนะคะ วันแรกนะคะ คือเมื่อวานมันผ่านไปแล้วเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขมันได้ และ2คือวันนี้นะคะวันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เราอยากให้ทุกท่านทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ และ3คือพรุ่งนี้ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมาถึงหรือไม่ เรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ทำมันหรือไม่แต่ถ้าเรามีแบบแผนในการดำเนินชีวิตตามผู้นำ ในอุดมคติของเราก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้มีแบบแผนที่ชัดเจนก็เหมือนกับว่าเราเลือกครูอาจารย์ที่มีเป็นตัวอย่างสำหรับในการดำเนินชีวิตนั่นเองค่ะเมื่อเรามีครูอาจารย์ที่ดีสำหรับเราแล้วเราจะเดินทางได้ดีตามแบบที่ท่านเป็นหรือไม่ค่ะขอบคุณค่ะ